พู่อยู่นี่ได้ไหม พี่ขอโทษ
พี่เซอร์รู้ไหม พี่เซอร์มีความสุขได้นะ
พี่มีได้เหรอ
พู่คือความสุขของพี่เซอร์ไหม
ใช่ พู่คือความสุขของพี่
งั้น พี่เซอร์จะมีความสุขตลอดไปเลยนะ
ขอบคุณนะพู่ พู่คือความหมายในชีวิตพี่นะ
ว่าความรักหน้าตามันเป็นยังไง มาเฉลยฉันที ได้ไหม